ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนช่อง Fairy and Chanel ค่ะวันนี้จะมาเล่นเกม นี้ชื่อว่า The baby in yellow นะคะ ก็ ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ไปดูกันเลย โอ้ไม่อยากเล่นเลย เจ้าเด็กน้อย ทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่โคตรน่ารักเลยนะคะ แบบ เขาให้ไปกินข้าวไม่ใช่เลย ไม่เอาวัด เคยไปดูคนอื่นเล่นมาอยู่นะคะ ก็ ทำเหมือนแบบนี้นะคะ ก็ คนอื่นเล่นก็มีความสุขดีนะคะ กับรอยยิ้มนี้ นี่ค่ะ easy มาก หยิบไม่ได้ จะเอาแพมเพิร์สยังไง ไม่เอาเด็กหายได้ไหม พาเด็กไปเข้านอน โอเคค่ะทุกคน พาเด็กไปเข้านอน เกลียดมากเลยเด็กเนี่ย เฮ้ย เกลียดตอนปิดไฟด้วย รีบปิดเลย หนีเลย หนีเลย หนีหนีหนี กลัวมันมาแห่สิ ไม่อยากเล่นเลยอะ ก็เป็นเวอร์ชันในมือถือก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไง อาจจะคล้ายๆกันก็ไม่รู้นะคะ เด็กอะไรเนี่ย อู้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 ก็ไม่มีเด็กเลย นี่ต้องมาส่องอย่างนี้ด้วยล่ะ น้องเบบี้ พาเด็กไปห้องนอนค่ะ เกมนี้เป็นเกมดีค่ะ เกมดีค่ะ เอาไป ก็ทำเหมือนปกติเลยนะคะ ก็ ถึงแม้จะรู้ว่าเกมมันจะเป็นยังไง แต่เราก็สามารถสะดุ้งได้นะคะทุกคน โอเค อาจจะมีโฆษณานะ ทุกคนไปเริ่ม chapter 2กันต่อเลยนะคะ หรือ Night 2 ก็ต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เอ๊ะคุณเจ จำได้มาเปิดประตูนี้ใช่ เอาอ๋อนี่ไงต้องกดค้างทุกคน ไม่อยากฟังแล้วค่ะ หลอนค่ะหลอน ไปละ เดี๋ยว แล้วเด็กอยู่ในห้องนอนหรือเปล่านั่น ไม่ได้อยู่นี่ แล้วเด็กมันอยู่ไหน อยู่หน้าโซฟาใช่ ทำไงต่อ Feed baby ไม่อยากเจอ เด็กที่แสนจะน่ากลัว Oh my god Good name เลย เอา กิ้งเลย กินดีๆไม่เป็น พี่ โอเคทุกคน ไม่นะ พี่ วางเด็กอย่างนี้ อาฮะปิวแล้ว เฮ้ยมันลอยขึ้นไปด้านบนทุกคน ส่วนเด็กก็ เอาเอ้ยเด็กมองหลอนเกิน อยากให้หน้าตาเด็กมันดีกว่านี้ ไงทุกคน อันนี้คือยันเหรอ โอเคทุกคน ไปกันไม่อยากเจอเฮแล้ว ไม่อยากรอนานค่ะ ไม่เอาทำไมหน้าตาเด็กมันน่าเกลียดขนาดนี้ เด็กตาแดง ใช่ไหม หัวใจแทบวาย ไปกัน เด็กน้อยคนนี้ จำไว้ค่ะ เด็กน้อยคนนี้น่ากลัวมาก เล่นตอนกลางคืนด้วยค่ะ ไม่ใช่อยากเล่นเลย ไม่อยากเล่นเลย เล่นตอนกลางคืนซะด้วย เล่นตอนเช้าก็ว่าไปอย่างสิ โอ้ my god ค่ะทุกคน แป๊บนึงนะคะ กลับมาทุกคนเฮ้ย เมื่อกี้มีคนโทรมานะคะ ต่อไปก็เป็น night 3แล้วค่ะ night สุดท้าย หรือว่าพักสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะโดนแห่ไปเต็มเต็มตาค่ะ ไปดูกัน อย่าคิดนะคะว่าเกมนี้มันไม่น่ากลัว ไม่เชื่อทุกคนยังโหลดมาสิ โคตรน่ากลัว ปึ้ง มันไม่อยากโดนแห่ โดนแห่ทีไรก็สะดุ้งทุกทีเลย เนี่ยเด็กคนนี้น่าเกลียดอะ น่ากลัว น่าเกลียดน่ากลัว ใครเขาเล่นกันแล้วเกมแบบนี้ เล่นเพื่อความสนุกแล้วมั้ง ไม่สนุกเลย เออมาฟีดมีอีกแล้วเว้ย ต้องกล้าทุกคน ต้องกล้า ต้องสู้ ต้องสู้ ต้องซ่า ปิดประตู ปิดไฟไว้ก่อน จะได้ไม่โดนแห่ก่อน ต่อไปก็ปิดประตูอย่างนี้ ทำไมมันวอปกับแม่ โอเค โอเค เด็กน้อย ไปที่ไหนนะ ไม่อยากโดนแห่เลยอะทุกคน <laughs> นี่ขนาดหลับตาอยู่นะเนี่ย รีบวิ่งไปเอายันแล้วทุกคน ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาเอ้ยแบตจะหมด โอเค โอ้เอายัน ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอายัน เอ้ย เอายัน เอายัน แต่ไม่เอาเด็ก ไม่เอาเด็ก เฮ้ย นี่แน่ โอ้โห กระเด็นสะใจมากทุกคน พาไปนอนด่วนค่ะ ไม่เอา ไม่เอา อะไรเนี่ย เด็กบ้า ทำสะดุ้งหมดเลย เฮ้ย ว้าว นี่คือจบแล้ว ก็ โอเค โอ้ my god Good night หลับฝันดี ไปแล้ว โอ้โห คือยิ่งใส่หูฟังแบบนี้ยิ่งสะดุ้งนะคะ โอเค The baby in yellow นะคะ ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ใครอยากให้เล่นเกมผีแบบนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคทุกคน ก็ <laughs> Baby เอ้ย The baby in yellow นะคะ ก็ต้องจบไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย